เห็นไหมว่าจริงๆก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านท่านเป็นผู้ที่เอาใจใส่ในด้านของพุทธบริษัทค่อนข้างมาก เมื่อรู้ว่าภัยอันตรายทั้งหลายจะเกิดขึ้น ชาวพุทธ ก็ไปเฝ้าพุทธเจ้า แล้วก็มองว่าในอนาคตเนี่ยอันตรายจะเกิดขึ้น เมื่อเมื่อพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ย ฉะนั้นก็เลยไปถวายอาตานาติยสูตรเนี่ยปริตเนี่ย แล้วให้พุทธบริษัทเรียนและศึกษา ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่ท่องแล้วต้องไปไปไปทำความเข้าใจให้ชัด คือหนึ่งเชื่อมั่นในในพระปริต เชื่อมั่นด้วย สองสาธยายแบบอักขระและบททำบทพยัญชนะไม่ให้วิบัติก็คือสาธยายได้ถูกต้อง สามรู้ความหมายในบทที่สาธยายนั้น สามก็คือมีจิตที่ประกอบไปด้วยเมตตานะเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์หรือให้เกิดผลประโยชน์ตามที่ตามที่ต้องการนั้นๆมันมีหลักการสาธยายอยู่ใช่ไหม ฉะนั้นคนที่จะปรารถนาอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย ให้ให้ไปศึกษาใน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 พระปริตรบทนี้ แล้วก็ฟังให้เกิดความเข้าใจทั้งอรรถะและพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน เมื่อมีความเข้าใจแล้ว แล้วเป็นผู้สมาทานตั้งมั่นในศีลใช่ไหมอย่างไร แล้วก็ไปสาธยาย แล้วเวลาสาธยายน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าไปเสร็จปุ๊บโอ้โหแต่เนี้ย เหมือนกับการไปนั่งในใจของท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณบอกโอ้โหหามานานแล้ว เพิ่งเจอพุทธบริษัทเอกอุชั้นยอด มีแต่คนมาขอแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว โหยทำความพอใจให้เกิดขึ้น ถ้าอย่างเงี้ย ใช่ไหมเขาเรียกว่ารู้ รู้จุดแข็งรู้จุดด้อย ของท้าวเวสสุวรรณ ใช่ไหม รู้ว่าเออทำอย่างไรท่านจะรักทำอย่างไรท่านจะเมตตาและทำอย่างไรท่านจะรู้สึกว่าชื่นใจ ในฐานะที่ท่านก็เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทเนี่ย